บ อืม อันนี้หนุ่มโจยมนินทร์นายห้างว่าติ
ในห้างเศรษฐีหน้าลาวเรคคอร์ด
นายห้างเศรษฐีป้าดฟังแต่ซื่อก็เป็นตาอยากหัวฟังแต่ซื่อก็เป็นตาดีใจแล้วพี่น้องนายห้างเศรษฐีเพิ่นเป็นเศรษฐีมาตั้งแต่ไสเกาะ
อ่ามาอยู่กาฬสินธุ์ค่ะห้วยเม็ก
อ๋ออยู่กาฬสินธุ์แผนกแผนกหยังแน่นี่
อันไหนอะค่ะ
แผนกใดแน่นี่
อันนี้เฮ็ดค่ายเพลงอะค่ะ
เฮ็ดค่ายเพลงแม่นบ่โอ้
กลับมาเล่น
เจ้าก็เจ้าที่เป็นแฟนเลา
ค่ะ <laughs> เป็นนักร้องนำค่ะแม่
โอ้ นักร้องชื่อว่าจั่งใดล่ะลูก
ชื่อออร่าจ้ะ
ออร่า
ค่ะ
ค่ายในค่ายนี้ติ
ค่ายเศรษฐีหน้าลาวเรคคอร์ด
โอ้เป็นมาจักปีแล้วนี่
อ่าหนูหนูอยู่ประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะแต่ว่าเฮ็ดแต่เบื้องหลัง
อ๋อ อื
เพิ่งสิมาอยู่เบื้องหน้าปีปีนี้ค่ะมีเพลงสายยับค่ะอยู่ในช่อง
ม บ่บ่ โอ้เพราะว่าบ่ค่อยได้ยินเนาะ
ค่ะ <laughs> เฮ็ดแต่อยู่แต่ทางหลังค่ะ
อื ม ค่ะค่ะเอาวันนี้ก็นายห้างเศรษฐีแล้วก็ อ่า เฒ่าแก่เฒ่าแก่เศรษฐี คุณนายเพิ่นก็มานำกันขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมมายาม มา อ่าเยี่ยมยามทีมงานเฮา ขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีเหมือนกัน
ใช่ไม่ได้
อืม
ได้นะครับ
จะเข้าไปในบ้านใช่ไหม
เอาอะไรไหม
ไม่ห่อไปให้น้ากาดด้วยเหรอ
ฮะ
มื้อแลงจังมาก็ได้
ไม่แบ่งกันก็ได้ตักไปเยอะ
เออห่อไปให้น้ากาดด้วยไหม
แล้วก็แบ่งกันเอาไปก็ได้
อิ่มไหมน่ะ
โอ้เยอะเลยไม่ใช่ธรรมดาเลย
เว้ย ข้าวปุ้นน่ะทำไมไม่เอาอีกไม่อิ่มกันเนี่ยเอาข้าวปุ้นอีกจอกหนึ่งไป ไปเอามาอีกจอกหนึ่ง
ครับคุณแม่ไปอะไรบัดนี้
ครับ ครับ ผู้ใดไปแน่บัดนี้
ไปเบิ้ลละสามสิบชีวิตนี่แหละ
สามสิบชีวิตทีมงานแม่นบ่ ไปสี่วันไปไปทัวร์สี่วันหนุ่มโจยมนินทร์วันนี้จะเดินทางไปกรุงเทพก่อนใช่ไหม
ส่วนคุณแม่คุณแม่ก็ไม่ไม่ไม่ไป
คุณแม่ไม่ไปคุณแม่ก็ขอบคุณลูกเต้าหนุ่มโจนี่แหละไม่ไปหรอกเพราะว่าแม่ไปมาแล้ว ให้ลูกให้เต้าไปมีโอกาส แม่ก็สิอยู่เบื้องหลังอยู่นี่แหละบ่เป็นหยัง
เออดูแลลูกเต้าอยู่ทางนี้เนาะ
ดูแลลูกเต้าอยู่ทางนี้แหละแทนหนุ่มโจ ให้ลูกเอ่อแล้วก็ให้หนุ่มโจยมนินทร์พร้อมทีมงานให้เดินทางตลอดปลอดภัย ไปสะดวกสบาย แล้วก็ ไปในหน้าที่การงานหรือว่าไปเที่ยวก็ ขอให้ประสบความสำเร็จ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเอา เดินทางอยู่รอดปลอดภัยทุกชีวิตทุกดวงใจ ให้อยู่รอดปลอดภัยร่ำรวยไปด้วยกัน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เอ่อโอเคครับ
นะโมทามิ
ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทีมงานด้วยไปด้วยกันเอาแอดมินไปเบิดบ่แอดมิน
ไปสองคน
อ๋อ ไปสองคน ครับผม เอาในห้าง <coughs> ในห้างไปนำบ่นี่ในห้าง ในห้างเศรษฐีพะนะ โอ้แต่ซื้อแล้วก็เป็นเศรษฐีหรอกพี่น้อง ว่าธรรมดา อืม วันนี้หนุ่มโจยมนินทร์ก็จะเดินทางแล้วพี่น้อง มาบอกแม่ล่าแม่แล้ว คุณนายแม่ก็จะอยู่เบื้องหลังก็จะอยู่นี่ละ อยู่รอดปลอดภัย ลุงตู่ก็ไปเอาข้าวปุ้นแล้วเหรอ เออ ไปเอาข้าวปุ้นเดี๋ยว เพราะว่าอะไรเราก็เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ แล้วก็อยู่นี่ไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรจะโทรหาลุงตู่
เดี๋ยวผมเอารถไปล้าง
เออ เอ้า เจ้าอันนั้นไป เจ้าไปซอยเขาไปเพชรลำเพิ่น
เสียไปแล้วเอาประมาณวาน
อ๋อ เสร็จหมดแล้วแต่เมื่อวานนี้
ไม่รู้ว่าเขาจะมีงานอะไรต่อหรือเปล่า
เออเออเออ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเขาก็จะสั่งมาตัว เนาะ
น้ำแข็งมายัง
น้ำแข็งยังยังไม่เห็นตัว
อ้าวคุณมาจากห้าโมงเช้า
เออ บ่มีเนี่ยนี่น้ำแข็งกับสิเบิดแล้วตัวนี้
แต่ว่า
ไม่มีน้ำแข็งเนี่ยนี่ ถ้าเขาไม่มาเนี่ย ถามดูสิ ถ้าไม่มีก็จะไปเอาน้ำแข็งหลอดมา ตอนนี้เด็กน้อยก็ น้ำแข็งจะหมดแล้วลุงตู่ ตอนนี้พักเบรกค่ะพี่น้อง พักเบรกรอบบ่าย เอฟ ซี เพิ่นกะ เอาเห็ดตะไคร้มาฝากในห้างเศรษฐีเนาะพี่น้อง ทั้งเห็ดตะไคร้ทั้งไก่ย่าง นี่ไงไก่ย่าง ไก่ย่าง แล้วก็หมกอีหยังอ่ะ หมกอะไรหมกเพิ่นซื้อมาฝากหมกฮวกหรือหมกอิหยังทั้งแมงดา แมงดาด้วย หมกฮวกพะนะ โอ้ยจะแม่นเพิ่นดีให้ เอฟ ซี ก็ได้ให้คุณแม่ได้อยู่ได้กินนำทั้งลูกทั้งเต้ามื้อแลง ไป ให้เดินทางข้ามทีปข้ามทวีข้ามทีปทวีปไปก็ให้เดินทาง ตลอดปลอดภัยเด้อโจยมนินทอมทั้งครอบครัวก็ได้ทีมงานก็ได้ ให้อยู่รอดปลอดภัย คุณแม่อวยพรให้แล้ว อวยพรให้เดินทางตลอดปลอดภัย โชคดีร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคดี อืม จักหน่อยพักเบรกเด็กน้อยก็สิมาซ้อมไม้คู่คู่หยังก็คู่ศาสตร์ว่าติ คู่ศาสตร์ ลุงตู่เขาบอกว่าเขาจะมาตอนไหน ฮะ เออ ถ้างั้นเราก็จะไม่ได้ไปซื้อไง เราก็จะรอกับเขาอ่ะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ กินแล้ว
กินแล้วพุ่นอยู่ครัวเลย ไปเอาครัวเลย เยอะแยะ ปามนั่น <laughs> ไปมาเอาข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นกำลังเห็ดแซ่บเห็ดแล้ว ฮะ
ล้างรถกับแป๊บนึง
ครับ อ้างรถเท่าไหร่อ่ะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนปามนาดเป็นสีมาอัน ห่อข้าวปุ้นพะนะ <laughs> เอิ้นมาเอาข้าวปุ้นเอาคลิปหน้าจังเบิ่งกันไหมเนาะพี่น้องค่ะ เอาโพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้ม เออ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย